ของ CeraVe นะครับ Skin Barrier Winter Festival นะครับ ก็ตรงตามชุดที่เราสองคนใส่เลย
ครับผม
นะครับ ต้อนรับหน้าหนาวเข้าสู่เมืองไทยนะครับ ก็เป็นงานที่ CeraVe จัดมาเพื่อ อวยยศน้องโฟร์
อ่า
น้องชายที่น่ารักของเรานะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ 2 ตัวที่น้องโฟร์เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็จะเป็น CeraVe Moisturizing Lotion กับตัวครีมใช่แล้ว
ครับผมก็จะมีเป็นแบบกระปุกแล้วก็พกพาได้ก็คือผมรู้สึกว่าครีมตัวเนี้ยมันง่ายเพราะผมอะใช้ทั้งทาหน้าทาผิวด้วยก็คือในขวดเดียวกันก็คือสามารถใช้ได้หมดเลย คือ อันนี้ประสบการณ์ใช้จริงนะอันนี้คือผมเองอ่ะคือเราลองใช้มาหลายหลายแบรนด์แล้วซึ่งเราก็มาด้านมาจบกับตัวนี้ตัว CeraVe ตัว moisturizing ก็คือมันทำให้ผิวเรารู้สึกแบบมันไม่ระคายด้วยแล้วเราเองเป็นคนผิวแพ้ง่าย ใช่เราก็เลยเลือกแบบเป็นเวชสำอางเนาะก็เลยเลือก CeraVe
ครับ ส่วนตัวก็คือใช้อยู่แล้วตัว CeraVe ตัว ผมใช้ตัวโลชั่น ครับเพราะว่าใช้แล้ว คือหนึ่งคือเนื้อครีมของโลชั่นอ่ะมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่า watery มีความแบบ fluid นิดนึงคือทาแล้วมันจะไม่เหนอะมันเหมาะกับเหมาะผมว่าเหมาะกับคนไทย
อ่า
เพราะว่าคนไทยไม่ช่อบใช้ครีมที่มันเหนอะๆมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าตัวโลชั่นอ่ะตอบโจทย์คนไทยหลาย
ใช
ๆ คนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาดีไซน์มีขวดปั๊ม
อืม
ผมว่าคนไทยชอบใช้ขวดปั๊ม
ใช่
ประมาณนั้นใช่ครับ อะไรนะครับ
ครับผม อ๋อ
ไม่ได้ยินอีกแล้ว <laughs> หูดับ
<laughs>
พี่ฝากก่อน
ครับก็ฝาก CeraVe นะครับ Winter Fest 3 3 2 1ฝาก CeraVe ด้วยครับ Winter Festival ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ ใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์โลชั่นทาผิวหรือครีมก็อยากจะ แนะนำอันนี้เลยครับผม CeraVe
ครับผมแล้วก็งานวันนี้นะครับไม่ได้จบที่วันนี้เนาะมีอีก 2 วันนะครับ
อืม
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็เจอกับพี่เตแล้วก็LYKN นะครับแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะครับถึงวันถัดไปเลย งานจัดอีก 2 วันนะครับผมก็ขอฝากด้วยครับงาน CeraVe Winter Festival ครับที่พาร์คพารากอนครับผม
อัปเดตเนาะเดี๋ยวมีไปเตรียมไป
อืม
fan meet
อืมอ๋ออ๋อ
เป็นไงบ้างเหลืออีกหลายที่ไหมคะ
ครับ เหลืออีกหลายที่ไหมเออเราเหลือไปลาตินอเมริกา
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปลาตินอเมริกา
ก็
แล้วก็กลับมาก็ไปก็เตรียมงาน
ใช่
fan day ต่อ
ใช
เห็นว่าเดือนนี้จะไม่ได้อยู่
่
ในไทยเลย
นี่ไงอยู่ไทย
อยู่ไทยอยู่ไทยแต่พรุ่งนี้เขาไม่อยู่แล้วนะพรุ่งนี้เขาไม่อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
เขาบิน เขาบินพรุ่งนี้เขาบินแล้ว
อะไรนะ พรุ่งนี้ผมไปมี fan meet ที่จีนแผ่นดินใหญ่
เออ
ไปคนเดียว
ใช่ครับ อะไรนะครับ อันนี้ครั้งที่สองครับที่ได้ไปที่นู่นครับ
ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ใช่อะไรนะครับ
ครั้งนี้เตรียมพร้อม
อ๋อ ครั้งนี้ก็เราไปเจอแฟนๆที่นู่นอย่าง เพียบพร้อมมากๆก็ มีตารางงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปรอรับชมความสนุกที่นู่นได้เลย
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมคะ
เตรียมโชว์ไปเยอะไหมครับเหรอ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับเพราะว่างานนี้เป็นงานแฟนมีตที่เป็น fansign ครับผม
อ่า
อะไรนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องเตรียมคาถา
ภาษา
ภาษาอ๋อ
อ๋อ ได้ยินว่าคาถาได้ยินว่า
ผมก็ได้ยินว่าคาถาใช่ได้ยินว่าคาถา
คาถาปะเออเมื่อกี้ได้ยินคำว่าคาถา
อากาศน่าจะร้อน
เออ
ต้องเตรียมภาษาอะไรยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เตรียมภาษา
เตรียมภาษา ไม่เฮียเขาพูดพอได้อยู่แล้วพูดพอได้อยู่แล้ว
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะสื่อสารกับแฟนคลับต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าใช่
อยู่แล้วภาษาจีนก็ได้นิดหน่อยครับ
แล้วน้องเสียคะ
ครับผม
มีไหมมีไปแบบเดี่ยว
ของผมยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีก็มีแต่ลาตินอเมริกาแล้วก็มีไปอีกทีก็คือมาเก๊าครับผมมาเก๊า
เตรียมส่งกำลังใจให้เฮียยังไงคะ
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไปที่นู่นก็ขอให้แฟนๆต้อนรับ
ครับ
ต้อนรับอย่างดี
ขอบคุณครับ
เลี้ยงดูปูเสื่ออาหารก็คือโต๊ะกลมก็คือเต็มโต๊ะ แน่นอน ก็ฝากกินแทนที่นู่นด้วย <laughs> ครับผม
ขอถามถึงความสำเร็จหน่อยได้ไหมอะตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยเราได้รับโอกาสต่างๆมากมายมีโอกาสไหนที่เรารู้สึกว่ามันประทับใจสำหรับเราที่สุด
อืม
ผมว่าทุกๆโอกาสประทับใจหมดนะครับรวมถึงงานวันนี้ด้วยที่เราได้รับเชิญมาก็ประทับใจนะครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน CeraVe ครับแล้วก็ ถามว่างานไหน ประทับใจมากๆเลยก็ ยกให้เป็น Last Twilight New Dawn Live on Stage ละกัน ครับก็เป็นงานที่แฟนๆที่ได้ดู Last Twilight พูดถึงปีนี้อย่างเดียวเลยก็คือก็ Last Twilight ก็ถือว่าเป็นผลงานของปีที่แล้วควบคู่กับปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอแฟนๆที่เป็นแฟนๆของ Last Twilight ก็ดีใจมากๆแล้วก็หลายๆคนก็ยังติดตามเราจนถึงทุกวันนี้
อืม ผมหมอผมว่าอย่างคล้ายๆเฮียเลยคือเกือบทุกงานที่เราแบบ ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็น ถ้าสิ่งที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะได้ขึ้นกับเฮียแล้วกันขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับเฮียเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอุ่นใจเวลาขึ้นแล้วเราอ่ะหันไปปุ๊บเอาไฟดับเอาไฟไหม เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอายังรออยู่ ก็ยังอุ่นใจเวลาเราหันไปแล้วแบบเออยังมีพี่ชายคอยเป็น backup ของเราแต่แบบ ในตอนที่เราต้องแบบขึ้นคนเดียวอ่ะมันก็อาจจะโหวงๆนิดนึงแต่เราก็จะพยายาม นั่นแหละ แต่ว่า อ๋อ ถ้างานที่ประทับใจก็อย่างที่เฮียบอกเลยครับ Last Twilight New Dawn Live on Stage ครับผมก็เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดแล้วครับ
แล้วในส่วนแบบว่าความรักและการ support จากแฟนๆที่แบบสิ่งที่รู้สึกว่าเออมันดีใจที่เรามาอยู่ตรงนี้มาได้มาอยู่ด้วยกัน
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนดีกว่าครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ตอบรับเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ในอนาคตถัดไปด้วย
ทุกวันนี้เราทำตัวเองให้พร้อมรับกับโอกาสที่เข้ามายังไงบ้างสำหรับจิมมี่ซี
อ๋อสำหรับพวกเราทั้งคู่ผมรู้สึกว่าเราเตรียมพร้อมกันค่อนข้างหนักหน่วงไม่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องขึ้นโชว์หรือว่ามีแบบต้องมาperform อะไรเราจะเตรียมตัวในการแบบไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นก่อนไปเรียนแบบการพูดการอะไรแบบนี้ก็คือเราจะค่อยๆเรียนสะสมมาเรื่อยๆจนพอมันถึงงานจริงๆเราก็สามารถที่จะออกมาใช้ได้เต็มที่ ใช่เพราะรู้สึกว่าทุกโอกาสอะเราสองคนทำอย่างเต็มที่เต็มที่มากๆคือเรารู้ว่าแบบ บางทีเราอาจจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเราก็แบบเออใส่ให้มันสุดทีเดียวเลยใช่ครับ
มีอยากเพิ่มเติมอะไรให้กับตัวเองอีกไหม
โอ้ เยอะผม
ก็ทุกๆด้านนะครับตอนนี้ก็
เออ เยอะ
ไม่ได้คิดว่าคือถึงแม้ว่าเราจะได้รับรางวัล
อ่า
ก็ตามแต่ว่า คือสำหรับตัวผมเองก็มันก็ไม่ได้ คิดว่าตัวเองเก่งอะไรมากมายขนาดนั้นครับก็เราสองคนก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปทุกๆวันถูกไหมต่อให้วันนี้เราเก่งต่ออีกสักหนึ่งปีข้างหน้าสิ่งที่เราเก่งมันอาจจะไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามสถานการณ์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่ว่าโดยหลักการพื้นฐานเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า skill พื้นฐานซึ่ง skill พื้นฐานเหล่านี้พวกเราสองคนก็พยายามเรียนกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นแบบเรียนร้องเพลงเรียน acting หรือว่าเรียนการพูดบุคลิกภาพอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ยังทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่จนแบบสม่ำเสมออยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ครับ
เปลี่ยนไปจากวันแรกแบบแค่ไหนแล้ว
เปลี่ยนนะพี่ในเชิงงานทำงานผมรู้สึกว่ามัน คือทุกๆงานมันทำให้เราได้อ่ะมันต้องผิดพลาดบ้างแหละแล้วเราได้เรียนรู้กับมันได้เอานำมาใช้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราผิดพลาดไปแล้วครั้งหน้าเราจะไม่เกิดขึ้นอีกก็คือมันเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดมันก็สามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆ มัน จะบอกว่าไงดีในเฮียบอก <laughs> เออแบบ
อะไรนะ
ถามว่า
รู้สึกว่า
เปลี่ยนไปไหมตั้งแต่จากวันแรกที่ทำงาน
เปลี่ยนไปไหมเหรอ
เออ
เราเก่ง
เออ
โต
เราฮอตขึ้นไหมเราแพรวๆขึ้นไหมเราน่ารักขึ้นหรือเปล่า
แพรวพราวขึ้นไหม ผมว่าก็ ธรรมดานะไม่ค่อยแพรวพราวเท่าไหร่
เออ
หรอ
เป็นธรรมดา
เราย้อน
นี่เฮียอาจจะแพรวพราวกว่า
เออ
อะไรนะ
เออ
ไม่เลย
เออ เออ
แล้วเราอ่ะลูกไม่เราไม่แพ้วพราวต้องหมอเขาแพ้วพราวนะคะ
แต่
อ๋อผมเหรออะไรนะ
อะไรนะ
คุณแม่ว่าไงนะ
ถามว่าไม่แพ้วพราวมั้งหรอหมอเขาแพ้วพราวแล้วเออ
อ๋อ
เราแววพราวตามโอกาสตามเวลา
เออ
เฮ้ยเขากระซิบมารู้ว่าตามอายุพอโตขึ้นก็
อะไรนะครับ
ว้าวแรง
ใช่ที่เปลี่ยนแปลงไปคืออายุเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อายุ
เริ่มเลย
อะไรที่เปลี่ยนแปลงคืออายุ
เริ่มเลยเหรอแม่เริ่มเลยเหรอ
เขากระซิบไม่ได้ฉัน
โอ้โห
เออไออีกหนึ่งอย่างที่แบบเขาเรียกอะไรในโซเชียลพูดถึงว่า
ครับผม
ความมีเสน่ห์ของบ้านเราก็ดีกว่า GMM ที่มันทำให้กลายเป็นแบบเป็นขวัญใจของวัยรุ่น
ครับ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอ
จริง
เราเป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่
หมายถึงว่า GMMTV ใช่ไหม
ทั้งตัวคุณด้วยแล้วก็ตัวคนอื่นใน GMM ด้วยว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนึกออกไหม
อ๋อ อ่า
แบบขวัญใจวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าไปเจอทวิตเตอร์ที่เขียนว่าแบบถ้าเข้ามาใน
เรา
GMMTV แล้วก็จะวนอยู่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ไม่ได้ออกไปไหน
ลูกพี่ถาใช่ไหมลูกพี่ถา
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบบ้านเราจริงๆก็ครองหลายๆงานอยู่นะ
ครับ ที่จริงก็อยู่มาประมาณอยู่ GMMTV มาประมาณเกือบ4 ปีแล้วใช่ไหมครับก็ รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้เพราะว่า เหมือนที่บอกคือมันเริ่มตั้งแต่แบบรุ่นพี่เลยแบบกลุ่มแบบแก๊งพี่เตพี่ออฟพี่กันพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อาร์มหรือว่าพี่คนอื่นๆที่ผมแบบเข้ามาแล้วก็รู้จักอะไรเงี้ยทุกๆคนคือ support กันตลอดแล้วก็รวมถึงแบบพอเข้ามาปุ๊บเขาก็มาคอย support เราด้วยคอยมาสอนเราคอยมาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เราก็แต่ก่อนเราเป็นเด็กฮะตอนนี้เราก็โตขึ้นอายุเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเป็น senior ไงแล้วพอเจอรุ่นน้องละ ซีหรือว่าผมก็คุยกับรุ่นน้องก็สอนรุ่นน้องหรือว่ามันเหมือนเป็นประเพณีที่แบบส่งต่อกันไปอะไรเงี้ยครับมันเหมือนเป็นครอบครัวที่อยู่กันได้แบบ support กันอะไรเงี้ย
ช่วยกันใช่
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงกับคำที่ว่าที่นี่คือศูนย์รวมคนแปลก
ส่วนรวม
คนแปลก หมายถึงเราสองคนเหรอ
เป็น
อ๋อ
เออ
ไม่แปลกนะเราสองคนไม่แปลกนะ
ผมว่า
GMMTV ไม่แปลกนะ
ทุกคนมีความแปลก ใน
สรุปแปลกเหรอ
อะไรนะครับ ใช่ไม่งั้นนี่ก็จะไม่ใช่จิมมี่จิตรพล
ยูนิค เออ
นี่ก็จะไม่ใช่ซีทวินันท์
เออ
อะไรนะครับ
เราแปลกยังไง
ผมจะไม่บอกว่าผมแปลกไงผมต้องให้คนอื่นบอกว่าผมแปลกยังไง
พี่ค่ะลูก หมอแปลกยังไงบ้างคะ
ไม่ผมรู้สึกว่าเขาก็คือธรรมชาติของเขาเราอ่ะผม
แปลก
ไม่รู้ว่าก็เขาก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นหมออ่ะ
อ่า
มัน แปลกตรงไหนอ่ะเออมันก็ <laughs> อ่ะหมอที่หล่อคนหนึ่งเออ
จ่ายกี่บาท
ใจกี่บาท
อะไรนะครับ
<laughs> ไม่จ่ายไม่จ่าย
แปลกแปลกที่หล่อ
เออ
เออ
โอเค
อ่ะแล้วเราพี่อ่ะ
ของผมเหรอ
<laughs> อะไรนะครับ
บอกว่า
แปลกที่หล่อ
น่ารักครับน่ารักครับ
เออ
แต่ว่า เขาดูดีขึ้นจริงๆเขาดูดีขึ้นจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเข้าคลินิกผม
เอา นี่ เฮ้ย
เป็นการ
หมอ
เป็นการ
หมอ
โอเค
เบาๆอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่เราคือเรามีอะไรเราก็บอกเขาไงหมายถึงว่าเฮ้ย
เออ เออ
ดูแลตัวเองแบบนี้นะทาแบบนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราได้เคล็ดลับจากเขามาเยอะ
ใช่
เรารู้วิธีการตั้งแต่เช้าจรดเย็นอ่ะต้องทาขั้นตอนไหนแม่แม่อยากรู้หรือเปล่า
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
จะเริ่มจากการบีบ
เออเดี๋ยว
ครีมมาดิ
หลังบ้านดีกว่า เดี๋ยวสอนทุกขั้นตอนเลยจะได้หน้าใสเหมือนเฮีย
อ่า
อ่า
สุดท้ายก่อนฝาก fan day หน่อย fan day
แฟนเดย์ อ่า
ฝากเลย
<laughs> ครับก็ วันที่31เอ้ย
30
อ๋อวันที่30
มึนตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้ว
วันที่ 30 พฤศจิกากับวันที่ 1 ธันวานะครับ ก็จะมี fan day ของผมของเฮียจิม
ครับ
แล้วก็ของบุญเปรม มีของมิวเลิฟ แล้วก็วินนี่สตางค์ครับผม ใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
ครับ
อ่า
ก็
เฮียเสริมเฮียเสริม
ไม่ กำลังติดตรงที่31เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนเหมือนซีคุยกับพี่ซาวเอ็นบอกว่าพี่ทำไมพี่แบบ
<laughs> นึก
มันงานจัด30กับ1ทำไมมันเรา31ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีเดือน11มี30วันเนาะ
มึงนึกออกมึงนึกออก
เออทำงานเยอะทำงาน
มึงนึกออกมันแบบ
อ๋ออยากเจอแฟนคลับหลายๆวัน
มัน ก็อยากเจออยู่แล้วอยากเจออยากเจออยู่แล้วครับอยากเจอ อยากเจอ
โอเค insert ครับลง insert
ครับ
โอ้ย insert แล้วเหรอ โอ้ โอ้ไม่ถามไม่ถามนอกเรื่องเลยเหรอ
ก็อยาก
เอาล้อเล่นล้อเล่นท้ายเดี๋ยว
รู้ยังว่าแปลกยังไง
รอ